เอโย what's up สวัสดีครับ ผมเซลลพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะฮะวันนี้ผมจัดรถคลาสสิกมาให้ชมหนึ่งลำนะฮะเป็นเจ้า GPX Legend สองร้อยห้าสิบ Twin Mark สาม ครับลูกค้า คันนี้สภาพสวยพร้อมขับขี่ใช้งานและเลขไมล์แค่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน โลเท่านั้นนะ ลูกค้าดูได้เลยชุดสีตัวรถนะฮะคันนี้นะฮะเป็นสีเขียวนะครับลูกค้าเป็นสีเขียวนะไม่ใช่สีเทานะครับผมโครเมียมตรงโลโก้นี่คือเงาเงาครับลูกค้าดูได้เลยนะ ขัดให้เรียบร้อยเก็บงานเรียบร้อยครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์นี่เลย สองร้อยห้าสิบ ซีซี ระบบหัวฉีดครับลูกค้าได้มาเป็น สอง สูบเลยนะอ่าท่อเดิมนะครับโช้คเดิมจากโรงงานเป็นโช้ค วาย เอส เอส ครับลูกค้ามาพร้อมกับไฟหน้า แอล อี ดี ครับผมระบบไฟติดครบทุกจุดครับทางร้านได้ทำการตรวจเช็ค service ให้เป็นที่เรียบร้อยนะฮะดอกยางหน้าหลังมีมาให้เต็มๆเลยนะครับเป็นระบบดิสหน้าคู่ด้วยลูกค้าดูบังโคลนบังโคลนเงาเงาวับวับเลยนะครับโอ้โหสภาพใหม่มากรถแบบว่าขับขี่ดีนะฮะผมชอบมากๆนะฮะ Mark สามดูได้เลยชุดสีฝั่งนี้สวยใสครับลูกค้าอาจจะมีริ้วรอยบ้างตามการใช้งานเพียงเท่านั้นนะเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตรครับลูกค้ารถพร้อมขับขี่มากๆนะฮะทางร้านตรวจเช็ค service เป็นที่เรียบร้อยนะโซ่สเตอร์นี่สะอาดกริบเลยลูกค้าดูทรงแบบรถทรงสวยมากนะฮะนี่เดิมๆเลยนะ เดี๋ยวฟังเสียงท่อกันหน่อยนะฮะ อ่าก็จะประมาณนี้เลยนะฮะ บิดติดมือมากๆเลย เจ้าคันนี้นะฮะมีเล่มเขียวเอกสารครบแล้วนะครับหากใครสนใจนะฮะช่องทางการติดต่อของเซลล์พรีเมียมอยู่ด้านบนเลยครับสำหรับวันนี้ไว้เจอกันครับลูกค้าสวัสดีครับ